หากคุณมีฝันจงมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ เรียนรู้สร้างสรรค์ด้วยพลังและความคิด เราพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด
สวัสดีครับ ปลาร้าอาหารพื้นบ้านที่เป็นที่นิยมในระดับสากล โดยเฉพาะชาวอีสานของเรา แต่ด้วยข้อจำกัดหลายอย่างอาจทำให้เป็นอุปสรรคต่อการรับประทาน ผู้แทนธุรกิจรายนี้จึงเกิดแนวคิดนำปลาร้ามาพัฒนาเป็นผง เพื่อใช้เป็นเครื่องปรุงบนโต๊ะอาหารสำหรับผู้ที่ชื่นชอบบริโภคครับ
เดิมทีโรงงานของเราก็ผลิตปลาร้าอยู่แล้ว แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ปลาร้าเนี่ยค่อนข้างหลายชนิด แต่ทีนี้เราก็มองเห็นช่องว่างทางการตลาด เรื่องการขนส่งปลาร้าเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ ทางเราก็เลยพัฒนาผลิตภัณฑ์ปลาร้าผงขึ้นมา
จากผู้ผลิตน้ำปลาร้าพัฒนาแปรรูปสู่ปลาร้าผง ก็เพื่อขยายตลาดให้เข้าถึงผู้บริโภคมากขึ้น อีกทั้งคุณพิมลพรยังมองว่าตลาดปลาร้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีแนวโน้มความต้องการที่สูงขึ้นเรื่อยๆ จึงต้องพัฒนาสินค้าอยู่เสมอ นอกจากจุดเด่นเรื่องการแปรรูปน้ำปลาร้าให้เป็นปลาร้าผงแล้วนะครับ สินค้าของเรายังมีจุดเด่นเรื่องอื่นอีกไหมครับ
ค่ะ ตัวปลาร้าผงของเรานี่คือทำจากปลาร้าปลานิลนะคะ เราเอามาบดพร้อมกันกับกระดูก ทำให้มีแคลเซียมค่อนข้างสูง จะทำเป็นเครื่องปรุงอาหารอีสานได้หลากหลายชนิด หรือว่าโรยข้าวเติมพริกป่นลงไป เติมมะนาวลงไปคลุกกับข้าว ก็จะเป็นอาหารง่ายๆที่สามารถรับประทานได้เลย บรรจุในซองฟอยล์ ทำให้สามารถเก็บรักษาความสด แล้วก็คุณภาพได้นาน ได้รับมาตรฐาน อย. จี เอ็ม พี และ เอช เอส ซี ซี พี ด้วย
แล้วพอแปรรูปเป็นปลาร้าผงแบบนี้แล้ว มีวิธีการทำตลาดยังไงบ้างครับ
เราทำการตลาดโดยการขายผ่านทางเว็บไซต์ค่ะ ลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศอย่างเช่นญี่ปุ่น สวีเดน หรือว่าอเมริกาเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ แล้วเราก็มีขายตามร้านขายของฝากต่างๆด้วย
สำหรับปลาร้าหรือปลาแดกนั้น เป็นอาหารและเครื่องปรุงรสที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ซึ่งในแต่ละปีประเทศไทยส่งออกปลาร้าถึงปีละ ยี่สิบ ล้านบาท ปัจจุบันกรมประมงจึงกำหนดมาตรฐานปลาร้าไทย เพื่อส่งเสริมการบริโภคปลาร้าอย่างมีคุณค่าทางโภชนาการ และส่งเสริมปลาร้าส่งออกให้ได้รับความเชื่อถือจากต่างประเทศอีกด้วยครับ
ในการทำธุรกิจเราจะต้องรู้จักอดทน ซื่อสัตย์ แล้วก็เตรียมพร้อมรับกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น ต้องรู้จักปรับปรุงและพัฒนาตัวเราเองอย่างต่อเนื่องอยู่เสมอนะคะ
การพัฒนาสินค้าเพื่อให้รับกับสมัยนิยม นอกจากจะเป็นการเพิ่มมูลค่าแล้ว ยังเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาประจำถิ่นอีกด้วยนะครับ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไป สนใจข้อมูลดีๆแบบนี้คลิกมาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงค็อกแบงก์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด